ทำไมเจยิมนาสติกร้องอย่างนี้อะครับ
ก็คือว่า ตอนแรกไม่ตื่นเต้นนะตอนนี้ตื่นเต้นแล้ว
เออทำไมอะโธ่เอ้ย
เราอุตส่าห์พูดคุยไปเรื่อยๆน่าจะแบบคลายความตื่นเต้นไปได้ตั้งเยอะ
โอ้ยเนี่ยแต่ดีกว่าคนอื่นนะยิมนาสติก
ถามว่าอย่างนี้คือดีกว่าคนอื่นไหมดีนะครับแต่ว่าคนที่คุณดีกว่าเขาก็ตกรอบแล้วถามว่าคุณสู้คนที่ตกรอบบางคนได้ไหม บางก็มีหลายคนที่คุณยังสู้ไม่ได้ นี่คือเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวมันนั่งคุยกันที่เขาเขียนกำลังจะไปศึกษาต่อที่มหาลัยที่ดีที่สุดของของเยอรมัน คุณมั่นใจว่า
เรียน
คุณจะก้าวไประดับโลกด้วยเนี่ย เออทำไมทำไมคุณต้องเขียนอะไรแบบนี้แบบจริงๆเลยแบบเราดูท่าทางคุณคุณเป็นคนมีความมั่นใจสูง
ไม่ทำไมทุก
ใช่ครับเพราะว่าผมว่าผมฝึกฝนทุกวันอ่ะถ้าผมมาฝึกจริงๆอ่ะผมทำได้
มากนะ
ผมเชื่ออย่างนั้นครับ ผมเชื่อตลอดเวลาเลยด้วย
แต่คนที่คุณต้องควรจะฝึกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมเวลาพี่มาบอกแล้วคุณก็บอกว่า
ไม่เคยคิดจะฝึกกันมาก่อน
ผมจะฝึกต่อแต่
คือ ผมผมฝึกมาแล้วครับแต่อย่าง
ไม่แต่ยิมนาสติกต้องต้องแม่นกว่านี้ไงคือพี่คาดหวังเพราะพี่เห็นน้องโปรไฟล์คุณเนี่ยโอ้ยเด็กคนนี้เจ๋งว่ะ นี่พูดจริงๆนะเกิดความสนใจขึ้นมาอยากเจอมากอยากเจอมาตั้งแต่เช้าแล้วว่าเออน้องคนนี้ต้องมีของต้องมีของแน่ๆ แต่คราวนี้มาถึงแล้วมาเจอแบบว่าเออถ้าให้โอกาสผมผมจะคุณมีโอกาสอีกปีเดียวอะ
ใช่ครับ
ใช่เปล่าแล้วนี่มันยี่สิบสี่สำหรับยี่สิบสี่การฝึกแค่นี้มัน ที่บาร์เนี่ยสิบหกนะที่เจ๋งเจ๋งอ่ะที่สิบหกสิบเจ็ดอาจจะต้องมันอยู่ที่แนวความคิดเขามีเขาเขาบอกว่าบางอย่างคิดได้พูดไม่ได้
อายุ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับบางอย่างคิดได้เขียนเขียนต้องให้ดีกว่าคิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคุณบอกว่าคุณเก่งอย่างโน้นอย่างนี้นะผมมีทางเลือกให้คุณสองอย่างนะครับคุณยิมนาสติกระหว่างที่ว่าคุณเที่ยวบอกชาวบ้านชาวช่องว่าคุณเก่งหรือให้ชาวบ้านชาวช่องเขามาบอกว่าคุณเก่งคือว่าอันไหนมันน่ามันมันมันน่าภาคภูมิใจมากเลย
อืม ผมอยากได้อย่างที่สองมากกว่าครับถ้าเป็นไปได้
ในนี้ยิมนาสติกเขียนไว้ว่าอยากจะเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็เสียงดี <laughs> ไม่ไม่ผิดลูกพี่ก็อยากจะสวยแล้วก็เสียงดีเหมือนกันอย่างอย่างอย่างยิมนาสติกนี่เป็นคนหน้าตาไม่ใช่ว่าเลวร้ายแต่ไม่ได้เป็นคนหน้าตาดีเลยนะ
ครับ
คือหน้าตาประหลาดแปลกๆอยากจะบอกว่าไอ้คิ้วกับตาเนี่ยมันชิดกันมากจนเกินไป
<laughs> ครับ
เป็นไปได้เนี่ยไปเก็บขนคิ้วออกไปซะบ้างเพื่อที่จะให้มีสเปซของของอันนี้ไม่งั้นมันดูดุเกินเห็นไหมว่ายิมนาสติกเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าณวงการนี้เนี่ยมันมี
อ๋อ
detail มากเลยกว่าเราจะเอาใครคนหนึ่งเนี่ยไปให้ประชาชนชื่นชม
ครับ
ผมว่า วินาทีนี้ความเป็นนักร้องของคุณไม่ใช่ ไม่ใช่โดยสิ้นเชิงนะครับเนื่องจากคุณร้องเพลงยังขึ้นจมูกอยู่งั้นก็ผมเสียใจที่ต้องบอกว่าเสียใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อ
ครับ ครับไม่เป็นไรผมดีใจมากกว่าขอบคุณ
เชิญครับ
ขอบคุณนะขอบคุณมากจ้ะ
ครับ ผมว่าผมรู้ตัวเองนะตอนนี้ว่าต้องไปทำอะไรบ้างเพราะว่า
ทำอะไรบ้าง
ก็หลายอย่างอะครับเรื่องเสียงแล้วก็หน้าตาแปลกๆเออ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยต้องลองก็ต้องกลับไปปรับปรุงตัวดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียใจไหมฮะ
ไม่เสียใจครับผมว่าวันนี้ผมดีใจละเพราะว่าผมอยากให้มีคนลองคอมเมนต์ดูบ้างว่าวันนี้ผมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ผมทำดีที่สุดแล้วครับ
และนี่คือ สิบ ผู้เข้ารอบสุดท้ายที่ต้องแข่งขันเพื่อเป็นตัวแทนภาคเหนือ ใครจะสามารถชนะใจกรรมการได้บ้าง อดใจรอสักครู่เดียว และในที่สุดครับก็มีเพียงแค่ สิบ คนเท่านั้นที่มีโอกาสเข้าไปช่วงชิงตำแหน่งตัวแทนภาคเหนือ พวกเขาจะสามารถโชว์แววเด่นขึ้นมาได้หรือไม่ในการแข่งขันครั้งสำคัญครั้งนี้ เราจะไปชมพร้อมๆกันครับ
โปรดอย่ามองว่าฉัน เหมือนคนน่ารำคาญ อย่าโกรธเคืองที่ฉัน วุ่นวายและอ่อนไหว แค่การไขว่คว้า ของคนที่เหงาใจ หวังจะฝากความรักครั้งสุดท้ายไว้ที่เธอ
หมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
ผมเรียนอยู่มแม่ฟ้าหลวงครับผมพ่อค้าขายครับบ้านขายตุ๊กตาครับเป็นพวก gift shop ใหญ่ที่สุดในเชียงรายคือเอ่ยชื่อก็รู้จักกันทั่วเชียงรายอะไรเงี้ยครับ
งดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า
คือลูกคนจีนนะครับก็ห่วงห่วงห่วงลูกครับเขาจะคิดว่าพวกผมยังไม่โตยังไงก็ไม่โตนะครับทำอะไรให้ตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบบอยากทำของขวัญชิ้นนี้ให้พ่อแบบเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้นะอะไรเงี้ยครับ
เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสีย